Good morgon Fanny.
Jag kan bara stämpla in så den blir rätt.
God morgon boss. God morgon Mas.
มื้อนี้ข่อยทอดเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์นะคะทุกคน อดีตพระเอกว่า สิมากินข้าวนำว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> เราคงจะเหงานะคะ เราก็เลยอยากมากินข้าวนำข่อยข่อยก็เลยเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์สู่เรากินนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้ำซอสนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วจัดจานแล้วสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ตอนนี้ก็จัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน รอถึงแต่สิราด น้ำซอสนะคะ น่าทานหรือเปล่าคะ ตอนนี้ก็สิราดน้ำซอสนะคะทุกคน อดีตสามีพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะ เราคงจะ เหงานะคะเราอยากกินข้าวนำข่อยเราก็เลยโทรมาว่ามื้อนี้เธอเฮ็ดหยังกินให้ฉันไปกินข้าวนำแหน่ว่าซั่นค่ะทุกคน ข่อยเหลือโตนนะคะข่อยก็เลยว่าข่อยมีแฮมเบอร์เกอร์เอามาแต่ร้านคันอยากก็มาข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ อันนี้น่ะ เป็นน้ำ สตรอเบอรี่นะคะทุกคนบ่แม่นไวน์บ่แม่นของมึนเมาดอกค่ะเป็นน้ำซับนะคะ ตอนนี้ข่อยก็นั่งท่าพ่อใหญ่ล่ะค่ะเลากำลังมา เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วเรามาคุยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ พ่อใหญ่ฝรั่งดังโมเพิ่งกลับค่ะทุกคน มื้อนี้ลาวคงจะเศร้าแล้วก็เหงานะคะ ก็เลยโทรมาถามข่อยว่าเฮ็ดหยังกิน ฉันไปกินข้าวนำเธอได้บ่ ว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> ข่อยก็เลยให้ลาวมานะคะ ก็สงสารนะคะ ถึงจะบ่ได้อยู่นำกันแล้วก็ยังรู้สึกสงสารลาวคือเก่าล่ะค่ะทุกคน ลาวน่ะก็คงจะคิดมากนะคะช่วงนี้ เพราะว่าข่อยน่ะบอกลาวว่าข่อยน่ะมีคนคุย <laughs> ลาวก็เลยย้านสูญเสียข่อยไปนะคะทุกคน ข่อยน่ะมาคิดถึงคำของ FC ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขียนมาหาข่อยแต่ที่เขียนคอมเมนต์ส่งมาให้ข่อยอ่านบักยาวนะคะ ที่ลาวบอกว่าแกงจืดถึงรู้คุณเกลือนะคะทุกคน ข่อยยังจำได้อยู่นะคะ กะพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมก็คงจะอยู่ในสถานการณ์นั่นล่ะค่ะ คือตอนนี้นะ ลาวรู้แล้วว่าลาวขาดข่อยแล้วบ้านนะบ่เป็นบ้านนะคะทุกคน แล้วก็บ่มีคนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ลาว แล้วก็หลายๆอย่างในบ้านนะ คือลาวน่ะบ่สามารถเฮ็ดด้วยตัวเองนะคะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องทำความสะอาด บ่ว่าจะเป็นเรื่องหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะแม่นข่อยทำคนเดียวนะคะ ข่อยเฮ็ดทุกอย่างอยู่ในบ้าน พอตอนนี้นะ ลาวรู้ว่า ลาวคิดว่าข่อยน่ะคงจะบ่กลับคืนไปอีก ลาวก็เลยเศร้าเสียใจนะคะ ลาวก็ทรงจะผอมลงมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าข่อยก็บอกลาวอยู่ค่ะว่า ถึงจะบ่ได้คืนหากัน ถึงฉันจะบ่กลับคืนไป ตอนนี้เฮาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เจ้ามีปัญหาหยังเจ้าก็โทรมาปรึกษาข่อย ถ้าข่อยซ่อยเหลือเจ้าได้ข่อยก็ซ่อยคือเก่า ข่อยว่าจั่งซี้นะคะ ข่อยก็ยังสงสารลาวอยู่ค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าจะลาวสิเฮ็ดให้ข่อยเจ็บช้ำน้ำใจ แต่ว่าข่อยก็ยังคิดเหลือโตนนะคะ เหลือโตนว่าเดี๋ยวนี้ลาวทรงเฒ่าแฮงนะคะ <laughs> ข่อยก็เลยว่าให้ลาวนะคะว่า เจ้าคือบ่ขายบ้านแล้วไปอยู่นำผู้หญิงคนนั้นซะ เจ้าสิมานอนอยู่คนเดียวแล้วก็คิดนั่นคิดนี่เฮ็ดหยัง แต่ก่อนน่ะเจ้าคือมักเขาหลายแท้ เจ้าคือบ่ไปอยู่นำเขาตอนนี้ ข่อยว่าจั่งซี้นะคะ ลาวก็เลยว่า ฉันน่ะบ่เคยคิดว่าจะไปอยู่นำผู้หญิงคนนั้นจักเทื่อ ว่าซั่น ข่อยว่าคันบ่คิดสิไปอยู่นำเขา สร้างปัญหาขึ้นเฮ็ดหยัง ข่อยว่าจั่งซี้นะคะ แต่ข้อยก็บ่อยากเว้าต่อดอกค่ะ คันเว้าต่อไปเดี๋ยวจะโมโห เดี๋ยวก็จะทะเลาะกันนะคะทุกคน ข้อยก็เลยว่า เอาจั่งซี้ เฮาเซาเว้าเรื่องนี้ คันเจ้าน่ะยังคงเป็นเพื่อนกับฉัน คันเจ้ายังคงอยากเป็นเพื่อนกับข้อย เฮาก็ไปมาหาสู่กันกินข้าวนำกัน ลูกเต้าเหล่าหลานเจ้าน่ะก็มาหาข้อย ข้อยก็ยังฮักเขาคือเก่า ข้อยก็ว่าจั่งซี้นะคะ แล้วก็บ่ต้องมายุ่งเกี่ยวเรื่องส่วนตัว แม่นข้อยจะคุยกับไผก็ซ่าง เจ้าก็อย่ามาหึงหวง เพราะว่าเฮาน่ะได้หย่าขาดจากกันแล้ว ข้อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะทุกคน นี่ล่ะค่ะ ลาวก็เลยเศร้าใจนะคะ เรื่องที่ข้อยบอกลาวว่าข้อยมีคนที่คุยกับข้อยนะคะ แต่ลาวน่ะก็ยังหวังอยู่เด้อค่ะว่าสิให้ข้อยน่ะไปปลูกผัก ปลูกสตรอเบอรี่ ปลูกมันฝรั่งอยู่บ้านลาวคือเก่าว่าซั่นค่ะทุกคน ข้อยเลยว่า เอา สิเอาให้ข้อยไปปลูกเฮ็ดหยัง เจ้าก็ปลูกเองตั่ว คันซั้นก็เอายายนั่นมาปลูกซอยเจ้าตั่ว ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ ลาวก็เลยว่า ฉันบ่ให้ผู้ใดมาอยู่บ้านหลังนั้นดอก บ้านหลังนั้นน่ะสิอยู่ให้แต่เธออยู่ว่าซั่นค่ะ ข้อยว่าเจ้าบ่ต้องมาเว้าแบบนี้กับข้อยดอก ข้อยบ่คืนไป ข้อยน่ะกับเจ้าอยู่ในฐานะเพื่อนแค่นั้น เจ้าฟังเข้าใจบ่ ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ ลาวว่าสิอยู่ในฐานะเพื่อนหรือในฐานะหยังก็ซ่าง แต่บ้านหลังนั้นน่ะ ฉันน่ะให้เธอน่ะไปได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลาวเลยว่าจั่งซี้นะคะ เธออยากไปยามใดเธอก็ไป เธอบ่อยากไปเธอก็บ่ไป แล้วแต่เธอ แต่ฉันอนุญาตให้เธอไปได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลาวเลยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน ข้อยก็บอกลาวนะคะว่าข้อยน่ะจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานในช่วงซัมเมอร์ ก็สิไปเฮ็ดงานร้านอาหารนำหมู่ แล้วก็สิไปเก็บหมากไม้ขายนะคะ คงจะบ่ได้ไปเฮ็ดสวนนำลาวดอกค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะทุกคน ลาวน่ะรู้ว่าข้อยน่ะจะบ่กลับคืนไป ลาวก็เลยคิดเสียดายนะคะ คือจั่ง FC ท่านนั้นเว้าล่ะค่ะว่า แกงจืดถึงรู้คุณเกลือนะคะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดอิหยังให้ลาวคือเก่านะคะ แต่ก่อนน่ะข้อยเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ <laughs> ขนฟืนหนาวๆ ลาวก็นอนเล่นโทรศัพท์ ข้อยเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ปานนั้นน่ะ ก็ยังบ่ดีสำหรับลาวนะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ข้อยจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มื้อนี้มาพร้อมกับคำพังเพยที่ว่า แกงจืดถึงรู้คุณเกลือของ FC ท่านหนึ่งนะคะ ที่เปรียบเปรยให้กับพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะลาวก็รู้โตแล้วนะคะว่าลาวสิสูญเสียข้อย ลาวก็เลยคิดหนักนะคะทุกคน ค่ะก่อนที่จากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย